ห้า เสืออากาศกองทัพสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คลิปนี้เป็นการรวมเหล่าเสืออากาศของกองทัพสหรัฐที่มียอดทำลายเครื่องบินข้าศึกไปมากที่สุด ห้า อันดับแรกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จะมีเสืออากาศท่านใดบ้างไปรับชมกันเลยครับ อันดับที่ห้า เกกอรี่โบยิงตัน เกกอรี่โบยิงตัน เขามีชื่อเล่นว่าแป๊ปปี้โบยิงตัน เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ที่รัฐไอดาโฮ ประเทศสหรัฐอเมริกา โบยิงตันเป็นเสืออากาศที่ได้รับชัยชนะทางอากาศไปถึง ยี่สิบแปด ครั้ง เขาเข้าหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก และกลายเป็นนักบิน ก่อนที่เขาจะลาออกจากนาวิกโยธิน เพื่อที่จะเข้าร่วมเป็นนักบินอาสาสมัครของสหรัฐ ในฝูงบินที่ถูกเรียกว่า The Flying Tiger ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในประเทศจีน แต่หลังจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของญี่ปุ่นผ่านไปไม่นาน โบยิงตันก็ได้กลับเข้าเป็นนักบินนาวิกโยธินอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง จากประสบการณ์อันโชกโชนในประเทศจีน ทำให้เขาได้กลายเป็นผู้นำของฝูงบินที่ สองหนึ่งสี่ หรือที่รู้จักกันในชื่อ ฝูงแกะดำ ตลอดการปฏิบัติภารกิจ ภายใต้การนำของโบยิงตัน ฝูงบินแกะดำก็ได้กลายเป็นหนึ่งในหน่วยรบที่มีชื่อเสียงที่สุดในสงครามฝั่งแปซิฟิก โดยการปั้นเสืออากาศมาเพิ่มถึง เก้า นาย ฝูงบินนี้ได้ทำลายเครื่องบินไปกว่า สองร้อยสาม ลำ โดยได้สังหารนักบินญี่ปุ่นระหว่างการดวลทางอากาศไปอีก เก้าสิบเจ็ด ราย และได้สร้างความเสียหายต่างๆ ให้กับทางญี่ปุ่นไปอีกนับไม่ถ้วน ซึ่งปฏิบัติการส่วนใหญ่ของพวกเขาอยู่ในหมู่เกาะโซโลมอน ในภารกิจสุดท้ายของโบยิงตัน เมื่อวันที่ สาม มกราคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เขายิงเครื่องบินญี่ปุ่นตกไป สาม ลำ แต่ตัวของโบยิงตันเองก็ถูกยิงตกที่ท่าเรือลาบู บนเกาะนิวบริเตน ก่อนที่ตัวเขาจะถูกทหารญี่ปุ่นจับกุมได้ และถูกส่งตัวไปยังค่ายกักกัน ทางกองทัพสหรัฐก็ไม่ทราบชะตากรรมของเขาว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ซึ่งได้มีการมอบเหรียญเกียรติยศให้กับพันตรีโบยิงตันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อย แต่โชคดีที่โบยิงตันนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ก่อนที่เขาจะถูกปล่อยตัวจากค่ายกักกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เขาได้เกษียณตนเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขณะมียศเป็นพันเอก อันดับที่สี่ แกบบี้ กาเบรียสกี้ แกบบี้ กาเบรียสกี้ หรือ ฟรานซิส สแตนลีย์ กาเบรียสกี้ เป็นเสืออากาศของกองทัพสหรัฐที่ได้รับชัยชนะทางอากาศไป ยี่สิบแปด ครั้ง ซึ่งตัวกาเบรียสกี้นั้นจะแตกต่างจากเสืออากาศอันดับที่ห้า ตรงที่เขาปฏิบัติหน้าที่ในยุโรป และเขาต้องเจอกับเครื่องบินรบของลุฟท์วาฟเฟอร์ หรือกองทัพอากาศเยอรมัน กาเบียสกี้เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โดยเขาเป็นลูกครึ่งโปแลนด์อเมริกัน เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองปะทุขึ้น ด้วยการรุกรานโปแลนด์ของพวกนาซีเยอรมัน ซึ่งโปแลนด์นั้นเป็นเสมือนบ้านเกิดบรรพบุรุษของกาเบียสกี้ ทำให้เขากระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมกองทัพ และได้เป็นนักบินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง กาเบียสกี้ได้รับคำสั่งให้ไปประจำการในยุโรป โดยเข้าร่วมกับกองบินของโปแลนด์ที่อยู่ในกองทัพอากาศอังกฤษ ทางอังกฤษนั้นจะสอนนักบินอเมริกันที่เดินทางมาถึงยุโรป เพื่อที่จะเรียนรู้ยุทธวิธีการต่อสู้ และเทคนิคที่จำเป็น โดยกาเบสกี้นั้นได้รับหน้าที่แรกคือการขับเครื่องบินสปิตไฟร์ในการคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดที่บินไปยังชายฝั่งของฝรั่งเศส หลังจากนั้นเขาได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บัญชาการประจำฝูงบินขับไล่ของสหรัฐอเมริกา และได้เป็นนักบินเครื่อง พี สี่สิบเจ็ด Thunderbolt ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นใหม่ด้วย และหลังจากปฏิบัติภารกิจไปอีก สิบ เที่ยวบิน กาเบียสกี้ก็ได้รับเหรียญกล้าหาญของกองทัพโปแลนด์ โดยได้รับจากนายพลซิคอร์สกี้ นายกรัฐมนตรีโปแลนด์ที่ถูกเนรเทศออกมา และในเที่ยวบินที่ เจ็ดสิบห้า กาเบียสกี้ได้รับรางวัล Distinguished Service Cross ซึ่งเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ทางการทหารที่สูงเป็นอันดับที่สองของกองทัพสหรัฐ ซึ่งมอบให้แก่ทหารที่แสดงวีรกรรมที่โดดเด่นระหว่างสงคราม ในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรเตรียมทำลายกองทัพอากาศเยอรมัน โดยการทำลายโรงงานผลิตเครื่องบิน ในปฏิบัติการ Big Week เพื่อทำลายการผลิตเครื่องบินของเยอรมันให้สิ้นซาก และในภารกิจนี้ กาเบสกี้ได้ยิงเครื่องบินตกไปอีก สาม ลำ ในวันที่ หก มิถุนายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ วันดีเดย์ กาเบสกี้เป็นผู้บัญชาการฝูงบินของเขาในการกวาดล้างชายหาดนอร์มังดี และในวันที่ ห้า กรกฎาคม เขาได้รับชัยชนะทางอากาศครั้งที่ ยี่สิบแปด ทำให้เขากลายเป็นเสืออากาศอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกา ที่ทำลายเครื่องบินข้าศึกไปมากที่สุด และด้วยความสามารถที่โดดเด่นนี้ ทางกองทัพก็ได้ส่งเขากลับสหรัฐ เพื่อให้กลายเป็นครูฝึกนักบินรุ่นต่อๆไป แต่ระหว่างการรอคำสั่งกลับอยู่นั้น กาเบสกี้ก็อาสาที่จะออกไปปฏิบัติภารกิจอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการปิดท้ายหน้าที่ในสงคราม แต่ตัวเขาไม่รู้เลยว่านี่จะกลายเป็นภารกิจที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอด ในระหว่างภารกิจครั้งสุดท้ายนี้ จู่ๆเครื่องบินของเขาก็เริ่มขัดข้องและเริ่มสั่นอย่างรุนแรง ท้ายที่สุดเครื่องก็ดิ่งลงสู่พื้นในเขตแดนของข้าศึก โชคดีที่กาเบสกี้สามารถรอดมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด แต่สุดท้ายนั้นพวกเยอรมันก็จับกลุ่มเขาได้ และนำตัวเขาไปคุมขังที่สตาร์ลักลุฟหนึ่ง ซึ่งเป็นค่ายเชลยศึกที่คุมตัวเหล่านักบินของฝ่ายสัมพันธมิตรไว้ นับว่าเป็นโชคร้ายของเขา เพราะหากเครื่องไม่เกิดอุบัติเหตุ เขาอาจได้กลับสหรัฐไปแล้ว แต่ในตอนนี้เขาต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากภายในค่ายกักกันอยู่นานหลายเดือน จนในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อทหารโซเวียตเดินทางมาถึง พวกเขาก็ได้ปลดปล่อยเชลยศึกภายในค่ายทั้งหมด ไม่ช้าเครื่องบินของอเมริกาก็อพยพนักบินของตนเองไปสู่อิสรภาพ กาเบียสกี้กลับบ้านในฐานะเสืออากาศอันดับต้นๆของสหรัฐ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในฝั่งยุโรป ตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้น กาเบียสกี้ชนะการดวลทางอากาศไปถึง ยี่สิบแปด ครั้ง ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงแล้ว กาเบียสกี้ก็ปฏิบัติหน้าที่ในสงครามเกาหลีต่ออีกด้วย ซึ่งสุดท้ายนั้นเขาก็ออกจากกองทัพอากาศขณะที่มียศเป็นพันเอกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับที่สาม เดวิด แมคแคมเบล เดวิด แมคแคมเบล เป็นเสืออากาศผู้ยิงเครื่องบินรบของญี่ปุ่นตกถึง เก้า ลำในวันเดียว ซึ่งสถิติดังกล่าวไม่มีนักบินคนใดของสหรัฐที่จะสามารถทำลายลงได้จนถึงปัจจุบัน เดวิด แมคแคมเบล เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ในมลรัฐอลาบามา แมคแคมเบล จบการศึกษาทางวิศวกรรม เกียรตินิยม จากโรงเรียนนายร้อย เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม และในฐานะที่จบการศึกษาระดับเกียรตินิยมทางวิศวกรรม กองทัพเรือจึงได้มอบหมายให้แมคแคมเบลทำหน้าที่เป็นนายทหารสรรพาวุธสำหรับเครื่องบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินพอร์ตแลนด์ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก การทำหน้าที่นี้ทำให้แมคแคมเบลหลงใหลในการบิน ปีถัดมา แมคแคมเบลจึงร้องขอเพื่อไปฝึกเป็นนักบินที่โรงเรียนการบินนาวีที่เพนซาโคลา มลรัฐฟลอริดา และแมคแคมเบลก็จบการศึกษาการเป็นนักบินในอีกสองปีถัดมา หลังจากญี่ปุ่นเข้าโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แมคแคมเบลก็ได้รับให้เข้าร่วมฝูงบินที่ สิบห้า ซึ่งมีฉายาว่าเรื่องเหลือเชื่อของฝูงบิน สิบห้า โดยเขาต้องกลับสหรัฐเพื่อไปฝึกบินกับเครื่องบินรุ่นใหม่ นั่นคือกรัมแมน เอฟ หก เอฟ Hellcat ก่อนที่กองทัพเรือจะมีคำสั่งให้ฝูงบินที่ สิบห้า ไปประจำบนเรือบรรทุกเครื่องบินเอสเซกหรือ ซี วี เก้า โดยพวกเขาเข้าร่วมปฏิบัติการตลอดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ทั้งโจมตีที่เกาะอิโวจิมา เกาะฟอร์โมซา หมู่เกาะมาเรียนา ปาเลา และในฟิลิปปินส์ด้วย ในเดือนกุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบสี่ เมื่อมีอายุ สามสิบสี่ ปี แม็กแคมเบลได้รับเป็นผู้บัญชาการฝูงบินที่ สิบห้า และภายใต้การบัญชาการของแม็กแคมเบล ฝูงบินที่ สิบห้า ก็ได้สร้างตำนานเรื่องเหลือเชื่อขึ้น โดยในระหว่างการออกปฏิบัติการในทะเลประมาณ เจ็ด เดือนนั้น ฝูงบินที่ สิบห้า ออกปฏิบัติการกว่า สองหมื่น ชั่วโมง จัดการกับเครื่องบินข้าศึกในอากาศได้ สามร้อยสิบแปด เครื่อง ทำลายเครื่องบินข้าศึกที่จอดอยู่บนพื้นได้อีก สามร้อยสี่สิบแปด เครื่อง จมเรือข้าศึกทุกประเภท รวมกว่า สองแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย ตัน รวมทั้งเรือประจันบานมูซาชิอันโด่งดัง ก็กลายเป็นเหยื่อของพวกเขาเช่นกัน นอกจากนี้ ฝูงบินดังกล่าวยังสามารถสร้างความเสียหายแก่เรือของข้าศึกได้อีกกว่า ห้าแสน ตัน สถิติดังกล่าวถือว่าเป็นสถิติที่สูงที่สุดของฝูงบินที่ทำได้ในสงครามฝั่งแปซิฟิก ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ระหว่างปฏิบัติการที่อ่าวเลเต นักบินได้รับคำสั่งให้ขึ้นบินเพื่อปฏิบัติการคุ้มกันกองเรือ แม็กแคมเบลเองก็ออกปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วย พร้อมๆกับมินซี่ ซึ่งเป็นชื่อที่เขาตั้งให้กับเครื่องเฮลแคทคู่ใจ โดยแม็กแคมเบลสามารถจัดการเครื่องบินได้ในวันนั้นรวม เก้า ลำด้วยกัน ความกล้าหาญของเขาในวันนั้นทำให้เขาได้รับเหรียญ Congressional Medal of Honor จากประธานาธิบดีรูสเวลต์ ในการออกปฏิบัติภารกิจช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แม็กแคมเบลสามารถยิงเครื่องบินญี่ปุ่นตกถึง สามสิบสี่ ลำ หลังสงคราม แม็กแคมเบลยังคงรับราชการในกองทัพเรือ จนเกษียณอายุในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ และเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นปฐมบทแห่งท็อปกัน แม็กแคมเบลเสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก รวมอายุ แปดสิบหก ปี อันดับที่สอง โทมัส บี แม็กไกวร์ โทมัส บี แม็กไกวร์ เขาเป็นนักบินของกองทัพบกสหรัฐ โดยเป็นสุดยอดเสืออากาศที่สามารถทำลายเครื่องบินข้าศึกในการดวลทางอากาศไปกว่า สามสิบแปด ลำ ขึ้นแท่นเป็นเสืออากาศที่ทำสถิติได้สูงที่สุดเป็นอันดับที่สองของกองทัพสหรัฐ แม็กไกวร์สำเร็จหลักสูตรการเป็นนักบินในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง หลังจากนั้นเขาได้เดินทางไปยังออสเตรเลียในเดือนมีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม และเข้าประจำการกับฝูงบินที่ หนึ่งสามหนึ่ง ของกองบินขับไล่ที่ สี่เจ็ดห้า โดยเขาเข้าร่วมปฏิบัติการตั้งแต่บนเกาะนิวกินี เกาะเบก และเหนือน่านฟ้าที่ฟิลิปปินส์ ทำหน้าที่แทบทุกอย่างตั้งแต่ไล่ล่าเครื่องบินศัตรู คุ้มกันเหล่าเครื่องบินทิ้งระเบิด และกวาดล้างเครื่องบินทิ้งระเบิดของข้าศึก เขาได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตรีในเดือนกันยายน และกลายเป็นผู้บัญชาการฝูงบินในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม พร้อมเลื่อนยศเป็นพันตรีในเดือนพฤษภาคมปีถัดมา โดยเครื่องคู่ใจของเขาคือเครื่องบินแบบ พี สามสิบแปด Lightning ในวันคริสต์มาส คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แม็กควายอาสานำฝูงบินของเขาจำนวน สิบห้า ลำ ไปป้องกันเครื่องบินทิ้งระเบิดหนัก เมื่อพวกเขาเคลื่อนผ่านเกาะลูซอน และเข้าปะทะกับเครื่องบินซีโร่ ในการรบครั้งนั้น พันตรีแม็กควายได้ยิงเครื่องบินข้าศึกตก สาม ลำ พร้อมเก็บแต้มของเขาเองกลายเป็น สามสิบแปด ลำ จนกระทั่งในวันที่ เจ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แม็กควายออกจากสนามบินดูรักบนหมู่เกาะเลเต และนำกลุ่ม พี สามสิบแปด Lightning สี่ ลำ พร้อมตัวเขาเอง บินเหนือเกาะเนกรอสทางตอนเหนือในฟิลิปปินส์ โดยในเที่ยวบินนี้ แม็กควายต้องการแต้มสังหารอีกสองครั้ง เพื่อให้แต้มสังหารของเขารวมเป็น สี่สิบ ครั้งด้วยกัน ไม่นานหลังจากการออกลาดตระเวน พวกเขาก็พบกับออสการ์คีสี่สิบสาม หนึ่งลำ ที่บินโดดเด่นแบบไม่ระวังตัว ออสการ์ลำนั้นก็กลายเป็นเป้าหมายฝูงบินของแม็กควายไปในทันที แม็กควายเขาไม่รอช้ารีบไปเผชิญหน้ากับออสการ์ลำนั้น แต่ดูเหมือนว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ง่ายเหมือนครั้งก่อนๆ เพราะพวกเขาต้องกลายเป็นฝ่ายที่ถูกโจมตีเสียเอง แม้จะลุมถึงสี่ลำก็ตาม นั่นเพราะนักบินญี่ปุ่นที่ขับออสการ์ลำที่พวกเขาพยายามสังหารนี้ เป็นถึงครูฝึกนักบิน นามว่าอากิระสุกิโมโตะ ซึ่งเขาเป็นนักบินผู้มีชั่วโมงบินมากกว่า สามพัน ชั่วโมง ฝีมือการบินของเขาคนนี้เป็นถึงระดับปรมาจารย์ ในระหว่างการสู้รบกลางเวหากับนักบินแดนอาทิตย์อุทัย แม็กควายได้พลาดพลั้งและเกิดอุบัติเหตุขึ้น จากการที่ควบคุมเครื่องบินที่บินด้วยความเร็วสูง และบินเหนือพื้นดินเพียง เก้าสิบ เมตรเท่านั้น โดยตัวแม็กควายเองเคยบอกลูกทีมของตนเองไว้ว่าห้ามเข้าต่อสู้ในระดับต่ำ เพราะมันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และเป็นอันตรายมาก แต่โชคร้ายที่อุบัติเหตุนั้นมันดันเกิดกับเขาเอง โดยเครื่อง พี สามสิบแปด ของแม็กควายดิ่งลงสู่พื้นด้านล่างและพลิกคว่ำ เขาเสียชีวิตจากการที่เครื่องบินกระแทกพื้นอย่างแรง ในระหว่างการบินต่อสู้ด้วยความเร็วสูง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กองทัพสหรัฐนำศพของแม็กควายกลับไปยังสหรัฐอเมริกา เขาถูกฝังที่สุสานแห่งชาติอาร์ลิงตัน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อันดับที่หนึ่ง ริชาร์ด ไอบอง และแล้วเราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ สุดยอดเสืออากาศแห่งกองทัพสหรัฐผู้นี้ มีนามว่า ริชาร์ด อีราบอง โดยเขามีชื่อเล่นว่า ดิกบอง เขาเป็นเสืออากาศที่ทำสถิติยิงเครื่องบินข้าศึกตกไปมากที่สุด คือกว่า สี่สิบ ลำด้วยกันครับ ริชาร์ด อีราบอง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ในรัฐวิสคอนซิน เขาเป็นลูกคนแรกจากพี่น้องจำนวน เก้า คน ความสนใจในด้านการบินของบอง เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบแปด เมื่อเขาได้รับจดหมายทุกวันโดยเครื่องบินส่งจดหมาย โดยเขาพูดถึงจุดเริ่มต้นในการเป็นนักบินไว้ว่า เครื่องบินนั้นบินตรงมาที่บ้านของเรา และฉันก็รู้ทันทีว่าฉันต้องการเป็นนักบิน หลังจากนั้นเขาก็หมกมุ่นอยู่กับการใฝ่ฝันในการเป็นนักบินเรื่อยมา โดยเขาสมัครเข้าเป็นนักเรียนนายร้อยการบินทหารบกในต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บองได้กลายเป็นนักบินรบอย่างเต็มตัว และติดยศร้อยตรีเมื่อวันที่ เก้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นเวลาหนึ่งเดือนหลังการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ แต่ตัวบองนั้นก็ไม่ได้เข้าร่วมสงครามในทันที เพราะด้วยความที่เขาเก่งเรื่องการยิงปืนมาก จนผู้บัญชาการเก็บเขาไว้เป็นครูฝึกอยู่หลายเดือน และเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ร้อยตรีบองได้รับมอบหมายให้ไปประจำการในกองบินขับไล่ที่ เก้า ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองดาวิน ประเทศออสเตรเลีย และในเดือนพฤศจิกายน ระหว่างการที่ฝูงบินของเขารอการส่งมอบ พี สามสิบแปด Lightning อยู่ บองได้ย้ายไปฝึกประสบการณ์การต่อสู้ชั่วคราว กับฝูงบินขับไล่ที่ สามสิบเก้า ของกองบินขับไล่ที่ สามสิบห้า ซึ่งประจำอยู่ที่พอร์ตมอสบี บนเกาะนิวกินี โดยระหว่างนี้เขาใช้เครื่อง พี สี่สิบ Warhawk ในการปฏิบัติหน้าที่ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บองได้รับชัยชนะทางอากาศครั้งแรก โดยการยิงมิตซูบิชิ เอ หก เอ็ม ศูนย์ และนากาจิมะ คี สี่สิบสาม ออสการ์ รวมตกสองลำ สำหรับผลงานนี้ทำให้เขาได้รับรางวัลซิลเวอร์สตาร์มาครอบครอง โดยตัวเขานั้นกลับมาที่ฝูงบินขับไล่ที่ เก้า ในเดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยครั้งนี้เขาได้ปฏิบัติหน้าที่บนเครื่อง พี สามสิบแปด Lightning ฝูงบินของเขาตั้งอยู่ใกล้กับพอร์ตมอสบี และในเดือนเมษายนเขาได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยโท ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บองได้ทำลายเครื่องบินข้าศึกไปอีก สี่ ลำ ขณะบินเหนือน่านฟ้าบนเกาะนิวกินี และด้วยผลงานอันโดดเด่นนี้ทำให้เขาได้รับเหรียญรางวัล Distinguished Service Cross และถูกแต่งตั้งเป็นกัปตันฝูงบินในเดือนถัดมา ภายในเดือนมกราคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เขาได้ตั้งชื่อ พี สามสิบแปด Lightning ของเขาว่า มาร์ท ในวันที่ สิบสอง เมษายน หลังจากการยิงเครื่องบินข้าศึกไปอีกหลายลำ และแล้วก็ยิงเครื่องบินญี่ปุ่นลำที่ ยี่สิบหก และลำที่ ยี่สิบเจ็ด ตามมาได้สำเร็จ หลังจากนั้นไม่นาน เขาได้รับการเลื่อนยศให้เป็นพันตรี ในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบสี่ เขาได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่ฝึกสอนการยิงปืนขั้นสูงที่ได้รับอนุญาตให้ปฏิบัติภารกิจได้โดยไม่ต้องเข้าสู้รบแต่อย่างใด แต่ด้วยเลือดเสืออากาศของเขายังคงไหลเวียนอยู่ภายในร่างกาย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เขาได้เพิ่มสถิติชัยชนะทางอากาศเป็น สี่สิบ ครั้งด้วยกัน ซึ่งนับว่าเป็นสถิติที่สูงที่สุดของกองทัพสหรัฐ โดยบองนั้นเคยกล่าวไว้ว่าความแม่นยำในการยิงปืนของเขาไม่ค่อยจะดีนัก ดังนั้นเขาจึงชดเชยข้อเสียดังกล่าวโดยการเข้าใกล้เป้าหมายให้มากที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะยิงโดนเป้าหมายนั้น ในเดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ด้วยฝีมือการบินที่ยอดเยี่ยมของเขา ทำให้ทางกองทัพสหรัฐ ส่งตัวเขากลับแผ่นดินแม่ เพื่อถ่ายทอดทักษะต่างๆ ให้กับนักบินขับไล่รุ่นต่อๆไป ภายหลังนั้น เขาก็กลายเป็นนักบินทดสอบเครื่อง Lockheed พี แปดสิบ Shooting Star ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีการใช้เครื่องยนต์เจ็ตในการขับเคลื่อนเป็นรุ่นแรกๆ แต่ในการทดสอบนั้นก็ได้เกิดเรื่องโชคร้ายขึ้นกับตัวของบอง ในวันที่ หก กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ระหว่างการบินทดสอบเครื่อง พี แปดสิบ อยู่นั้น จู่ๆ เครื่องยนต์ก็เกิดขัดข้องและมีควันดำเกิดขึ้น โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ความสูงประมาณ สามร้อย ฟุต ไม่นานหลังจากนั้น เครื่องก็ดิ่งลงสู่พื้นอย่างรวดเร็ว และเกิดระเบิดขึ้น มีคนพบร่างของบองใกล้กับซากเครื่องบิน เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ตัวของบองนั้นสามารถรอดชีวิตออกจากการสู้รบมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เขากลับต้องมาจบชีวิตลงโดยอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนี้ บองเสียชีวิตขณะที่มีอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น การตายของเขากลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งของประเทศสหรัฐ พร้อมๆกับข่าวการทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมา ร่างของบองถูกฝังที่สุสานป๊อปล่าในเมืองป๊อปล่า รัฐวิสคอนซิน